สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวติ่ง Channel มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศ ตัวเมืองอนุวงศ์ยามแลง บริเวณบ่อนนี้แม่นหอหลักเมือง ปัจจุบันนี้หอหลักเมืองเพิ่นถือว่า พัฒนาเฮ็ดเป็นวงเวียนปูคอนกรีต เต็มรูปแบบแล้วเนาะ นี่คือบรรยากาศเดี๋ยวสิถ่ายภาพให้เบิ่ง ปูคอนกรีตเบิดเลย แล้วก็มีการประดับประดาใส่ดอกไฟแหน่เนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราสิพา ย่างเลาะเบิ่ง เลียบตามสายน้ำจ้าเนาะได้ยินข่าวว่าสายน้ำจ้าตอนนี้อั่นเพิ่นพัฒนา เฮ็ดขัวข้ามเนาะบ่อน บ่อนป้าย บ่อนป้ายไป บ่อนป้ายที่ว่าเขียนใส่ทางไปเมืองล่องแจ้งเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งว่าขัวนั้นมันเป็นลักษณะแบบใด เพราะว่าเขาเฮ็ดมื้อวานนี่แหละเนาะ และมื้อนี้เราสิพากันย่างไปเบิ่งและก็ชมบรรยากาศ ไปพร้อมๆกันเลยเนาะ นี่คือบรรยากาศหอหลักเมือง หอหลักเมืองก็ยังคือเก่าเนาะแต่ว่าบริเวณด้านข้างนี่ก็ถือว่าเป็นคอนกรีต อ้อมรอบด้วยคอนกรีต มื้อนี้เรามากับ กบเนาะ <laughs> น้องชายกบ มาย่างเล่น ตามเคยพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิย่างเลาะไปทางตลาดเลยเนาะลงตลาดเลย อาศัยแบบว่าออกกำลังกายยามแลงไปเลยนะ ด้านข้างนี้ก็ถือว่าเป็นตลาดเก่าเนาะ ที่ว่ายังมี มี อันนั้นสิ่งหลงเหลืออยู่เนาะ เป็นตึกอาคารเก่า เนี่ยยังมีป้ายอยู่พี่น้องเห็นบ่ เขียนใส่ หน่วยเก็บซื้อเครื่องป่าของดง เพราะว่าถ้าผู้ใดเคยมา แขวงไซสมบูรณ์เนาะ ช่วงปีสองพัน สองพันเก้า สองพันแปด สองพันเก้าเนาะ จะเห็นว่าบ่อนบริเวณบ่อนนี้ถือว่าเป็นตลาดใหญ่ แล้วก็มีคิวรถเมล์เนาะ แล้วก็ปัจจุบันนี้เพิ่นก็ย้ายออกไปอยู่ พู้นเนาะ โซนเมืองพู้นพี่น้องเอ้ย อันนี้คือหอหลักเมือง ปัจจุบันนี้เพิ่น อ้อมกำแพงไว้แล้วเนาะ บ่ให้คนเข้าไปแล้ว ใส่ล็อกไว้ เพื่อบ่ให้คนเข้าไปทำลาย เฮ็ดเปื้อนเนาะ โอ้ มื้อนี้เลขออกบ่ เลขออกได้มื้อนี้ ไปทางไหนกบ ไปซื้อเลยวะ ย่างไปพุ่นเนาะ อ่า ทุกคนอันนี้ก็คือบริเวณ ด้านหน้าของหอหลักเมืองเนาะ นี่ปัจจุบันนี้ถือว่าเป็น เป็นวงเวียนอ้อมแล้ว อ้อมหอหลักเมืองเลยเนาะ ทางด้านเทิงขึ้นไปหั้นก็เป็น เส้นทางที่ว่าเพิ่นปูคอนกรีตสุดพู้นแหละพี่น้องจนฮอด บ้านภูช้างบ่อนส้นผาพู้นเลยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวติ่งสิบ่ได้ไปทางนี้เนาะ เอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเส้นทาง คอนกรีตใหม่เบื้องนั้นเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ขอ ไปย่างเล่นแคมน้ำจ้าก่อน เพื่อสิไปถ่ายรูปอยู่ ขัวที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดใหม่หั้นเนาะ นี่อันนี้คือบริเวณด้านหน้าของหอหลักเมือง ปัจจุบันนี้ถือว่าสวยงามเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นปรับปรุงเฮ็ดเป็นเส้นทางเนาะ คอนกรีตอ้อมตัวเมืองเลย สวยงามหลายพี่น้อง มื้อนี้ เลขออกเนาะพี่น้อง วันพุธ เขาเจ้าขายเลข นั่งขายแคมทางเลยเนาะ สาวน้อย เลขอยู่ประเทศลาวนี่จะออก วันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์เนาะ อาทิตย์หนึ่งสาม อาทิตย์หนึ่งสามเทื่อ ที่ว่าเพิ่นขายเลข เส้นทางตัวนี้หั้นก็ถือว่าเพิ่น ไต่ดอกไฟเบิดแล้วเนาะ ใส่ดอกไฟ กลางคืนก็ไต่เลย ถือว่าสวยงาม โอ้บักดำ นี่คือบรรยากาศด้านหน้าเนาะของหอหลักเมือง น้ำมันก็แพงอยู่เดะพี่น้องเอ้ยปัจจุบันนี้ <laughs> อยู่ปั๊มมันบ่มีขายแล้วเนาะเขาให้ใส่ตุกขายคือจั่งซี้ล่ะ ตุกหนึ่งสี่สิบพันพู้นนะพี่น้องเห็นว่าเป็นจั่งซั้นน่ะ โคตรแพงเลยเนาะ อ๋อบริเวณบ่อนนี้ก็ถือว่ามีการสร้างอาคารใหม่เนาะ เฮ็ดโรงแรมบ่หรืออิหยัง น่าจะแม่นโรงแรมเนาะ โอ้ แดดแดด ตอนนี้เป็นเวลาจักโมงแล้วกบ
เจ็ดโมงสี่
ห้าโมงเนาะห้าโมงสี่นาที พอดีเลยพี่น้องเอ๋ยไปเบิ่งบรรยากาศ สาวขายเลข มื้อนี้เลขออกเนาะ โอ้มามืดมาแล้วทางน่ะ ภูเบี้ยเรา
ข่อยยังบ่ได้ขึ้นจากเทื่อนะผมเบียร์
ยังบ่ เอ้าวังสุดนั่นเด้ตอนอ้ายมา เขาเจ้าขึ้นน่ะโอ้เสียดายขนาด พวกจืดอิหยังนะไอ้จืดเลาไปนะ ไปนำพวกหัวหน้า
ผู้บักโลกไปอยู่กลางไอ้โด
อืม
มาไหม
เขาเหยียบมึงเด้อ
คือเน้นคิวเลย
<laughs> บ่อนนี้ก็เป็นครัวใหม่เนาะพี่น้อง สาวหมง
ใส่แล้ววันนี้
บรรยากาศตัวเมืองยามแลง โอ้ถือว่าน้ำใสได้มื้อนี้ เนาะ น้ำใสพี่น้องเพราะว่าฝนบ่ตก ถ้าว่าฝนตกแล้วน้ำจะขุ่นจะแดงเนาะ น้ำขุ่นน้ำแดง ตอนนี้เรายืนอยู่ขัวใหม่ จั่งใดน้ำ อ้อน้ำใสอีหลีมื้อนี้ก็บ่ใสปานใดเนาะแต่ว่าก็โอเคส่ำนี้
ด้วยป่ะ
เออ อันนี้คือบรรยากาศตัวเมือง อนุวงศ์หรือว่าเทศบาลไซสมบูรณ์ยามแลงๆเนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราสิพาทุกคนย่างข้ามขัวเบิ่งนี่ ย่างข้ามขัวเนาะ ไปข้ามขัวบัดนี้ มันข้ามขัวข้ามทางเนาะ <laughs> เออตัวนี้เป็นขัวเก่า โอ้บ่อนนี้ใส่อะไรเนี่ยเนาะตะกี้บ่ทันได้ใส่ได้นี่เหล็กนี่ เหล็กห้าวตัวนี้ กบ เค ไน พี เนาะ มากับน้องไส้กบ เดี๋ยวเฮาย่างเฮาย่างไปฮอดนั่นแล้วก็ย่างข้ามบ่อนน่ะเนาะ บ่อนเขื่อนเนาะ สิไปเบิ่งเบิ่นน่ะเออ
จัง
เพราะว่าบ่ทันได้ไปพาทุกคนไปเบิ่งเบิ่นน่ะ โอ้ คักอีหลีบ่นี่ โอ้วังน้ำเขียวนี่คันคันน้ำเป็นจังซี่ใสสุด
แม่นแม่น อันนี้มันก็คือก็ระเบิดเนาะว่าคุณตำรวจ
เออระเบิด
ไม่เหรอ
ตะกี้มันเออ ตะกี้มันเป็นตันเลยได้นี่เห็นบ่ เห็นบ่หินหน่อยนี่นะ มันแบบมันตันเลยมันบ่
เพราะว่าแล้วเพื่อเห็นส่วนสันจะรู้อันนั้นอยู่ตายนั่นอยู่
มันบ่มีทางเที่ยวเด้ ตะกี้แล่นมาฮอดนี้แล้วก็ขึ้นวันนี้มันมีคันไดขึ้น ขึ้นขึ้นไปแล้วก็ลงใส่อันนั้น บอนกะลาน่ะ อ่างน้ำอยู่เทิงพุ่นนะ แท่งน้ำ นี่คือแท่งน้ำ ประปา เทศบาลเมืองใส่ต้นน้ำตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเป็นน้ำประปาเนาะ กันต้องขึ้นไปใส่ โอ้สวยงามมื้อนี้ มื้อนี้ถือว่าเพิ่นบ่ได้ตันเขื่อนเนาะ
โอ้ขนาดบริษัทมีแฮเนาะ
เพิ่นบ่ได้ตันเขื่อน คันตันนี่
สวดตัน
<laughs> น้ำท่วมใส่สมบูรณ์โลดแหละ
สุดหนึ่งก็ได้ท่วมเรื่องนี้เนาะ
เออ ตอนปีใหม่โตบ่ได้มาเล่นน้ำอยู่นี่ติ
บ่ไปเมื่อบ้านนะ
<laughs>
ตลาดมื้อนี้เรืออีกก็จักปีจักปีเนาะแล้วเนี่ย
นะพี่น้องมีเฮือนอยู่แถวแคมน้ำจ้านี่ โอ้บรรยากาศได้เนาะ ยามเช้า ยามแลง ถือว่าได้วิวขนาดได้เฮือนหลังแถวนี้
พอดีเลยมอง
เออสิเบิ่งเนาะเลี้ยวเบิ่งทางข้างก็เป็นแบบ
โอ้บ่ถล่มอีกเนาะ
เป็นแบบภูเขา มีน้ำหมอกตอนเช้าอีกโอ้ นะ โอ้บักดำบักดำอย่าเด้อมาถิ่นเขาเด้
งับก็หอบแล้ว ให้ผู้ใหญ่ พัฒนา สุขนา
มันบ่แม่นเขื่อนนะอันนี้เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
น้ำไหลทุ่งนามา
บ่นะทางหน้าเรานี่นะ เขาเอิ้น
ว่าอันอันนี้กัดเพื่อนเหรอ
ชลประทานซื่อนะ <laughs> น้ำแถวนี้ เฮ็ดแบบกักน้ำไว้ยาม
แม่นแหละกักน้ำยามแล้งยามย่านมันบ่มีน้ำประปาใส่เลย
ยามแล้งยามหยัง เออ เพราะว่าสายน้ำจ้ามันเป็นสายน้ำน้อยๆพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นปรับปรุงแบบ ขยายมันกว้างออกซื่อๆได้นี่ คันซั้นแหละมันเป็นน้ำสายน้อยๆดอก
ตอนน้ำท่วมเพื่อนนั้นเนาะ
น้ำจั้งเนาะ
ไว
น้ำจั้งบางคนก็เอิ้นน้ำจ้า เอิ้นแบบใดก็ได้เนาะ <laughs> ไปข้ามมื้อนี้บ่ ย่างข้ามมื้อนี้ก่อน นี่ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเราสิพาทุกคนย่างข้าม โอ้
โอ้อันนี้สูงเลย
บ่ได้มาโดนแล้วเนาะถือว่า เปลี่ยนแปลงไปหลายแล้วใส่อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ใส่ห้าวกันแหละ
มาตัวนี้มานำเฮาเลยไอ้ติ๊ก มานำเฮา
เออเออมามึงมา
ไอ้เจ็ด
เอาไปเลี้ยงเลยนี่
เจ็ด
มาผู้ใดเด้พี่น้องเอ้ย
มันมานำเลย
ข้างๆก็เป็นบรรยากาศ ชิลๆพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง สายน้ำจ้าเนาะมาอัปเดตเบิ่งว่าปัจจุบันนี้มีหยังแหน่เปลี่ยนแปลงไปหลาย
หัวทนเป็นพวกตุ้ย
ใส่งัวสน
เนี่ยพวกตุ้ยเลย
โอ้ งัวพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นสร้างห้องน้ำเนาะ
มืด
เป็นห้องน้ำแถวนี้สิเฮ็ดตลาดมืดบ่
แม่นละ
เอาตลาดมืดจักบ่อนบ่อนนี้ก็แม่น
แม่นแม่นเนี่ยแม่นเบิดแล้วนี่
โอ้ นี่พี่น้อง ตัวนี้เพิ่นสิพัฒนา
ตัวนี้ร้านขายที่ตัวนี้
เพิ่นสิพัฒนาให้เป็นตลาดมืดเนาะ โอ้กบ คักสุดครัวตัวนั้นเป็นครัวเล็กพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดครัวใหม่เนาะ เป็นครัวสะพานโค้งงามดี
สาวหลาย
มื้อนี้ต้องมีผู้สาวเนาะเพราะว่า เขากำลังเฮ็ดมื้อวานนี่แหละเฮ็ดแล้วมื้อวานนี่เนาะ <laughs> จุดประสงค์เฮามานี่ก็สิมาถ่ายรูปอยู่ครัวเนี่ยพี่น้องเอ้ย พาเบิ่งเนาะมาเช็คอินก่อน นี่เดี๋ยวพามาเบิ่งมื้อนี้ก่อน มื้อนี้ เขาสิเฮ็ดตลาดมืดแม่นบ่กบ ตลาดมืดแบบแคมป์ของเวียงจันทน์นะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบริเวณนี้คือว่าแหล้วเนาะเพิ่นสิพัฒนาให้กลายเป็น สวนสาธารณะเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นบ่อน พักผ่อน ของชาวแขวงไซสมบูรณ์เนาะ ยามแลง มาย่างเล่น นี่ หมู่คนกรีดเรียบร้อยแล้วพัฒนาพู้นจนฮอดถ้ำเจ้าอนุวงศ์เนาะ ธรรมศาสตร์หญ้า เขียวงามพี่น้อง
ไอ้ติงคนเต็มขวด
โอ้ย <laughs> คนเต็มครัว เด็กกบอ่าอยู่บ่อนนี้เด้เขาขายไข่ เขาขายขายไข่กับสตรอเบอรี่ มื้อหน้าเฮามาแล้วมาเนาะ
ลองกินสตรอเบอรี่บ่
เออเขาเออเขาไปซื้อ มีผู้สาวนะ <laughs> สาวกบ
รอจับตัวนะ เออมีผู้สาวอันนั้นอันนั้นอยู่นี่นะเนี่ย สาวอัน ส่งน้ำกันอยู่นะ
<laughs> นี่พี่น้องเอ้ยงามบ่ เป็นปรับปรุงเนาะ โอ้บ่อนนี้ก็เอาดินมาถมใส่เนาะ <laughs> ไร่นาเบิ่นั้นสิบ่ถูกบ่เนาะโครงการเนาะ
น่าจะบ่ถือ ยับไปพุ่นเลยเด้
โอ้ครัวน่ะงามเด้ คันเฮ็ดเป็นแบบครัวแบบ สะพานส้มแบบ
เออ
อยู่วังเวียงหั้นเนาะเฮ็ดเป็นแบบสลิงหั้นครัวอู่โอ้ แฮ่งสิคักนะ
ใหญ่บ่วะ
เห็นบ่พี่น้องอยู่ในกล่องน่ะ ใกล้ๆพุ่นเนาะ เป็นครัวขาม เป็นครัวเล็กเนาะ
น้ำไหลบ่ครับ
ครัวเล็กที่ว่าเขาเจ้าเอามาประกบใส่กัน โอ้สายน้ำ งามอีหลีเนาะมื้อนี้ มีปลาเด้กบ
แท้เขา
ปลาไหน
เพิ่นบ่ให้หา ห้าม
เออเป็นเขตห่วงห้ามเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ให้หาเนาะ ว้าววิวบรรยากาศ
แม่นอันนั้นเราเอาโต๊ะกินข้าวไว้วางเนาะ กินข้าว
เออเป็นดาดฟ้าเด้อยู่เทิง
คือสิคัก
คักสุด ตัวนี้ก็แม่นห้องน้ำพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละของหลัง
ห้องน้ำเป็นสวนสาธารณะมีอยู่ ห้าหกหลังพุ่นนะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ ตั้งแต่จุดตัวนั้นเนาะจนฮอด ถ้ำเจ้าอนุวงศ์พู้นแหละ ระยะทางห้ากิโลเมตรพี่น้องคันว่ายางไป ซ้ำกันกับยางแถวแคมคลองพี่น้องเอ้ย เพิ่นใกล้กว่าแคมคลองอีกบ่จักเนาะ
ไกลก่อน
ใกล้กว่าเนาะ
ไกลก่อน คันไปรวมกับตัวคุณนั้นนะ
ต่อไปบ่อนนี้ก็สิกลายเป็น แหล่งท่องเที่ยวมีคนเข้ามาหลินหลาย คึกคืนแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นบรรยากาศที่ว่า อยู่กลางตัวเมืองเลย นี่เนาะ ห้องน้ำที่ว่าบ่ติงเว้าให้ฟัง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างใน ทางในนี่โอ้อยากมืดเด้อพี่น้องเอ้ย มีอยู่ประมาณสามห้องเนาะเบื้องนั้นก็สามห้องพอดีเป็นหกห้อง ไปออกไปนอกพุ่นแหละ โอ้ตอนนี้ เริ่มมีการหว่านกาแล้วพี่น้อง กบกบ <laughs> บักดำบักดำบักดำสีฟ้ากาเข้านะ กิ๊ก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 ออกมาออกมามา โอ้ยบ่ได้เลย <laughs> ไฮหน้าเนาะพี่น้องเฮ้ย ไทยหน้าอะไรทางนี้ได้กะแหละ ไปทุกคนเลย เดี๋ยวไปพอกันอยู่ครัวเนาะ
พูดแล้วเลย
อ่าทุกคนตอนนี้มาฮอดแล้วเนาะครัวข้ามน้ำ จ้าเนาะ <laughs> เออเดี๋ยวถ่ายรูปก็ได้ โอ้ คือว่ายังมีการปรับปรุง ยังปูแผ่นเหล็กอยู่พี่น้อง อ๋อสวยงามขนาด ตอนนี้ถือว่าเพิ่นกำลัง เฮ็ดบ่ทันแล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวพามาเบิ่งไกลๆบรรยากาศ โอ้กบทางนี้กบ ทางร้ายมาเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่าเพิ่นกำลัง ปูแผ่นเหล็กอยู่เนาะ อันนี้อยู่ ยังจอดเหล็กเนาะเป็นแบบสะพานเหล็ก เก็บภาพก่อนพี่น้องเอ้ย ขัวใหม่เด้อขัวใหม่ คักหลายคักหลายแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยัง ยังเสื่อมอยู่เนาะยังเสื่อมเหล็กอยู่ โอ้ คักหลายคักหลาย คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าพาทุกคนมา ย่างเลาะชมบรรยากาศแคมป์น้ำจ้าเนาะถือว่าพามาเบิ่งขัว ข้ามสะพานใหม่เนาะที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นขัวเหล็ก แล้วก็ มื้อนี้ก็ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วเทื่อเนาะ คาดว่ามื้ออื่นนี่คนน่าจะมาเล่นหลาย เพราะว่าเป็นจุดเช็กอินใหม่แล้วก็ <laughs> วัยรุ่นคือสิมาถ่ายรูปเล่นนะพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่ เอาพ้อกันคลิปหน้าเนาะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายสบายดี